ประวัติหลวงพ่อปาน โสนนฺโทเถระวัดบางนมโคบ้านหัวไผ่ ตำบลบางนมโค อำเภอสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ประวัติพระครูวิหารกิจจานุการ หลวงพ่อปาน โสนนฺโท เถระ ชาติภูมิของหลวงพ่อปานท่านได้ถือกำเนิดที่ย่านวัดบางนมโค เมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม 2418 โยมบิดาชื่ออาจโยมมารดาชื่ออิ่มนามสกุลสุทธาวงศ์ โดยอาชีพทางครองครัวคือทำนาสาเหตุที่โยมบิดาขนานนามท่านว่าปาน เนื่องจากท่านมีสัญลักษณ์ประจำตัวคือปานแดงอยู่ที่นิ้วก้อยมือซ้าย ตั้งแต่โคนนิ้วถึงปลายนิ้วคล้ายปลอกนิ้ว หลวงพ่อปานในวัยเด็กหลวงพ่อราศีลิงดำท่านได้เล่าไว้ในหนังสือประวัติหลวงพ่อปานว่าท่าน หลวงพ่อปาน บอกว่าสมัยท่านเป็นเด็กอายุสัก 3-4 ขวบท่านวิ่งเล่นใต้ถุนบ้านหลวงพ่อปานท่านเป็นคนบางนมโค และเป็นคนตำบลนั้นไม่ใช่คนที่อื่นเป็นคนที่มีฐานะค่อนข้างจะมั่งคั่งอยู่สักหน่อยสมัยนั้นเขามีทาสกันที่บ้านท่านก็มี ทาส ท่านบอกว่าท่านวิ่งเล่นอยู่ใต้ถุนบ้านย่าของท่านก็ปรากฏว่าย่าของท่านกำลังป่วยหนักใกล้จะตายเวลานั้นก็เห็นจะเป็นเวลาบ่ายสัก 2-3 โมงกว่าท่านว่าอย่างนั้น โดยประมาณคนทุกคนเขามาเยี่ยมย่าพ่อแม่ของท่านก็ไปเมื่อคนทุกคนขึ้นไปแล้วท่านบอกเห็นร้องดังๆบอกแม่แม่อรหันต์นะอรหันต์ภาวนาไว้อรหันต์พระอรหันต์จะช่วยแม่ก็ร้องกันเสียงดังๆท่านอยู่ใต้ถุนท่านยืนฟังเขาว่าอรหันต์กันทำไม พอท่านสงสัยก็ย่องขึ้นไปที่หน้าบันไดชานเรือนพอท่านขึ้นไปแล้วก็ปรากฏว่าผู้อยู่เขาเอาปากกรอกไปที่ข้างหูของคุณย่าท่านบอกแม่แม่อรหันต์นะอรหันต์ แต่ว่าพอผู้ใหญ่เขามองเห็นท่านเข้าไปเขาก็ไล่ท่านไปเขาจะหาว่าไอ้เจ้าเด็กมันรุ่มร่ามท่านก็เลยไปเล่นใต้ถุนบ้านอื่น พอมาถึงตอนเย็นเวลากินข้าวท่านแม่ก็เป่า หมู่เทวฤทธิ์คือเรียกลูกกินข้าวเมื่อทุกคนมาพร้อมกันแล้วท่านแม่ก็จะกับข้าวมาวางกลางสำหรับตัวท่านเองเป็นเด็กเขาเอาข้าวใส่จานมาให้แล้วเอาแกงเผ็ดท่านบอกว่า ไอ้แกงฉู่ฉี่แห้งท่านชอบเขาใส่มาให้ เรียกว่าไม่ต้องหยิบกับข้าวกินแบบประเภทข้าวราดแกงเวลาที่ท่านกินเข้าไปแล้วมานั่งนึกว่ากับข้าวมันอร่อยถูกใจก็เกิดความชุ่มชื่นพอจิตมันนึกขึ้น ได้ว่าเขาบอกอรหัง อรหังนึกถึงคำว่า อรหังขึ้นมาได้ท่านก็เลยปลื้มใจอย่างไรชอบกลเลยเปล่งวาจาออกมาดังๆว่าอรหังอรหังว่า 2-3 คำ ท่านแม่ที่มองตาแป๋วลุกพรวดจับชามข้าวที่ท่านถืออยู่วางไว้จับตัวท่านวางปังออกไปนอกชานแล้วร้องตะโกน เอามึงจะตายโหงตายหาก็ตายคนเดียวมันจะมาว่าอรหังที่นี่ได้หรือคำว่าอรหังพุทโธนี่คนเขาจะตายเท่านั้นแต่เขาว่ากันนี่ดันมาว่าอรหังที่นี่ทำเป็นลางร้ายให้คนอื่นเขาพลอยตายด้วย ท่านแปลกใจคิดว่านี่เราว่าดีๆนี่แม่ดูเสียงเขียวปัดนี่มันเรื่องอะไรกันในเมื่อถูกแม่ดูอย่างนั้น จะขืนว่าอีกก็เกรงไม้เรียวก็เลยไม่ว่าพอท่านพูดถึงตอนนี้แล้วท่านก็หัวเราะบอกว่าคุณแม่ฉันน่ะโง่นะไม่ได้ฉลาดหรอกอีตอนใหม่นั้นตอนฉันมาบวชได้แล้วอรหัง หรือ พุทโธนี้ถ้าใครภาวนาไว้เป็นวาจาที่กล่าวถึงคุณงามความดีของพระพุทธเจ้า และพระอริยสงฆ์ทั้งหมดถ้าใครภาวนาคำนี้ได้ตกนรกไม่ได้แต่ว่าแม่ของฉันนี่ท่านไม่รู้ก็เป็นโทษ เพราะไม่ได้รับการศึกษาแต่ว่าไม่เป็นหรอกตอนหลังที่ฉันบวชแล้วนี่นะฉันกลับใจแม่ของฉันได้ฉันแนะนำให้ท่านทราบแล้วเวลาท่านตายท่านก็ยึดพุทโธอรหังเป็นอารมณ์ แต่ไม่ได้ยึดเวลาตายฉันให้ท่านว่าทุกวัน สมัยก่อนเมื่อลูกชายมีอายุครบบวชก็จะทำการอุปสมบททางบิดามารดาจะต้องส่งบุตรของตนไปอยู่วัดเพื่อรับการอบรม และท่องขานาคเป็นเวลาประมาณ3 เดือนเป็นอย่างน้อยท่านเองมีความสงสัยในใจว่าเหตุไฉนสตรีเพศ จึงดึงดูดบุรุษเพศมากมายนักทำให้หลงไหลใฝ่ฝันตัวท่านเองก็ไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับผู้หญิงมาก่อน จึงคิดว่าจะหาวิธีลองของจริงดูว่าเป็นอย่างไร ถ้าดีจริงบวชครบพรรษาจะสึกออกมาถ้าไม่เป็นจริงตามวิสัยโลกก็จะไม่สึกที่บ้านของท่านมีคนรับใช้อยู่คนหนึ่งเรียกกันว่าถ้าชื่อว่าพี่เขียวอายุประมาณ25 ปี ตอนกลางวันอยู่ด้วยกันสองคนท่านเกิดสงสัยเนื้อผู้หญิงขึ้นมาบอกว่า ตั้งแต่เกิดมานอกจากเนื้อแม่กับเนื้อพี่แล้วไม่เคยจับเนื้อใครท่านคิดว่าเนื้อผู้หญิงมันดียังไงผู้ชายถึงได้อยากกันนักบางทีถึงกับฆ่ากันเลยก็สงสัยว่าจะบวชแล้วนี่ถ้ามันดีจริงแล้วก็จะสึกถ้าไม่ดีก็จะไม่สึกละ เมื่อคนว่างก็เข้าไปหาพี่เขียวพี่เขียวแกอยู่ในครัวเป็นทาสแต่ว่าท่านเรียกพี่ในฐานะที่เขาแก่กว่าตัวยกมือไหว้บอกว่าพี่เขียวขออภัยเถอะฉันขอจับเนื้อพี่เขียวดูหน่อยได้ไหมว่าเนื้อผู้หญิงหน้ามันดียังไงเขาถึงชอบกันนัก พี่เขียวก็แสนดีอนุญาตท่านก็เลือกจับเนื้อกล้ามเขาเรียกว่ากล้ามเนื้อที่หน้าอกผู้หญิงนี้มีกล้ามเนื้อพิเศษอยู่ที่กล้ามเนื้อสองกล้ามที่หน้าอกแต่ไม่ได้จับมากหรอกจับตรงนั้น แต่ก็ไม่ได้ลวนลามไปถึงไหนจับแล้วก็มาจับน่องเอะ มันคล้ายกัน บอกพี่เขียวว่านี่มันคล้ายกันนี่พี่เขียวแกก็บอกว่าเป็นอย่างนั้นมันก็คล้ายกันแล้วท่านก็ถามพี่เขียวว่าทำไมผู้ชายเขาถึงชอบเนื้อผู้หญิงนักดันไปถามผู้หญิงได้นี่ว่ากันอย่างเราๆนะแล้วเขาจะตอบอย่างไรเขาก็บอกไม่รู้เหมือนกัน แล้วท่านก็ยกมือไหว้ขอขมาพี่เขียวบอกว่าขอโทษที่ขอจับเนื้อนี่ไม่ได้ดูถูกดูหมิ่นอยากจะพิสูจน์เท่านั้นว่ามันดีอย่างไร เมื่อท่านหมดความสงสัยในใจแล้วก็ตกลงใจว่าจะบวชคราวนี้จะไม่ขอศึกหาลาเพศก็สมจริงกับที่ท่านตั้งใจทุกประการ สู่ร่มกาสาวาพัส หลังจากที่โยมารดาบิดาได้นำท่านมาฝากไว้กับหลวงปู่คล้ายให้ฝึกหัดขานาคให้คล่องแคล่วแล้วท่านก็ได้เข้าอุปสมบทณพัทธสีมาวัดบางนมโคเมื่อวันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2438 ตรงกับวันจันทร์ขึ้น 7 ค่ำเดือน 5 ปีมะแม โดยมีหลวงพ่อสุนวัดบางปลาหมอ เป็นพระอุปัชฌาย์พระอาจารย์จ้อยวัดบ้านแพเป็นพระกรรมวาจาจารย์พระอาจารย์ อุ่มวัดสุธาโพธเป็นอนุสาวนาจารย์ มีฉายาว่าโสนันโท หลวงพ่อปานเรียนวิชา หลังจากที่ได้อุปสมบทแล้วหลวงพ่อปานท่านก็ได้ติดตามพระอุปัชฌาย์คือหลวงพ่อสุน ด้วยความสนใจใคร่ศึกษา เพราะว่าในสมัยนั้นหลวงพ่อสุนท่านเป็นพระที่แก่กล้าทางคาถาอาคม และรักษาโรคภัยไข้เจ็บ เมื่อตามไปเล่าเรียนเป็นศิษย์แล้วหลวงพ่อสุนเห็นลักษณะของหลวงพ่อปานว่ามีลักษณะดี จะได้เป็นครูบาอาจารย์ต่อไปภายภาคหน้า จึงได้ให้สติหลวงพ่อปานเบื้องต้นในการเบื่อหน่ายกิเลส ว่า 1. อย่าอยากรวยอยากมีลาภได้ทรัพย์มาแล้วดีใจตั้งหน้าสะสมทรัพย์ 2. เป็นอย่างต้นแล้วเมื่อทรัพย์หมดก็เป็นเหตุให้เสียใจ 3. อยากมียศถาบรรดาศักดิ์ได้ยศมาแล้วปลื้มใจ 4. เมื่อหมดยศไปแล้วก็เสียใจ 5. ได้รับคำสรรเสริญแล้วยินดี 6. เมื่อถูกนินทาก็ไม่พอใจ 7. มีความสุขความเพลิดเพลินในกามารมณ์ 8. เมื่อมีความทุกข์ก็หวั่นไหวท้อแท้ใจ จากเพศฆราวาสมาสู่เพศบรรพชิตแล้วอย่าหวังรวยถ้ารวยแล้วไม่ใช่พระต้องรวยด้วยบุญญาบารมีเงินที่ได้มาอย่าติดจงทำสาธารณประโยชน์เสียให้สิ้นเหลือกินเหลือใช้แต่พอเลี้ยงอาตมาอย่าหวังในยศถ้าหลีกเลี่ยงไม่รับยศไม่ได้แล้วก็อย่าเมายศถาบรรดาศักดิ์มันเป็นเครื่องถ่วงกิเลสยศลาภสรรเสริญความสุขในกามารมณ์มันเป็นตัวกิเลสมันเป็นโลกธรรมต้องตัดออกให้หมดถ้าพอใจในสี่สิ่งนี้ ก็ไม่ใช่พระจะพาให้สู่ห้วงนรก จงระลึกอยู่เสมอว่าเราบวชเพื่อนิพพานอย่างที่กล่าวในตอนขออุปสมบทครั้งแรกว่านิพพานัสสัจฉิกิริยายะเอตังกาสาวังคเตวาอันหมายความว่าเราขอรับผ้ากาสาวพัสเพื่อทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน จากนั้นหลวงพ่อสุนก็สั่งให้ท่องสวดมนต์ตลอดจนคาถาธาตุทั้งสี่คือนมพัทให้ว่าถอยหลังแล้วเป่าให้กุญแจหลุดถ้าเจ้าเป่าหลุดแล้วบอกพ่อจะให้วิชาต่างๆให้หมดไม่ปิดบังนี่คือการฝึกสมาธิจิตที่หลวงพ่อสุนสอนหลวงพ่อปานทางอ้อมคือถ้าจิตไม่มีสมาธิแล้วอย่าหวังเลยว่าด้วยคาถาเพียงสี่ตัวจะดีกว่าลูกกุญแจได้ หลวงพ่อปานท่านก็มีความอดทนหมั่นฝึกเป่ากุญแจนานเป็นเดือนเป่าเท่าไหร่ก็ไม่หลุดมาหลุดเอาตอนที่ท่านทำใจสบายเป็นสมาธินึกถึงคาถาเป่ากุญแจได้ จึงลุกขึ้นมาเป่ากุญแจคราวนี้กุญแจหลุดหมดทดลองกับลูกอื่นๆก็หลุดเพิ่มกุญแจขึ้นเรื่อยๆจนถึง40ดอกแขวนไว้บนราวก็หลุดหมดแล้วจึงทดลองให้หลวงพ่อสุนดูจนพอใจ หลังจากนั้นหลวงพ่อสุนก็สอนวิปัสสนาให้แก่หลวงพ่อปานตั้งแต่ชั้นต้นจนถึงที่สุดด้วยความเมตตาหลวงพ่อปานในตอนท้ายว่า เมื่อมีฤทธิ์แล้วอย่าแสดงให้คนอื่นเขาเห็นเป็นการอวดดี จะเป็นโทษตามที่พระพุทธองค์ทรงห้ามไว้จบจากวิปัสสนาแล้วหลวงพ่อสุนยังได้ถ่ายทอดวิชาแพทย์แผนโบราณให้ซึ่งหลวงพ่อปานก็ได้อาศัยใช้ช่วยชีวิต ผู้ได้รับทุกข์ทรมานให้หายมามากต่อมากจนท่านได้ชื่อว่าเป็นพระหมอหลวงพ่อสุนสอนว่าการเป็นหมอนั้นบังคับไม่ให้คนไม่ตายไม่ได้หมอเป็นเพียงช่วยระงับทุกเวทนาเท่านั้น จากนั้นหลวงพ่อสุนก็ถ่ายทอดกสิณต่างๆให้หลวงพ่อปานจนกระทั่งสิ้นความรู้องค์อาจารย์ของหลวงพ่อปาน การเรียนวิชาของหลวงพ่อปานนั้นพอจะรวบรวมได้ดังนี้ เรียนวิชาวิปัสสนากรรมฐานและวิชาแพทย์จากหลวงพ่อสุนวัดบางปลาหมอเรียนวิชาปริยัติธรรมที่วัดเจ้าเจ็ดกับพระอาจารย์จีนด้วยเหตุที่หลวงพ่อสุนท่านได้ถ่ายทอดวิชาต่างๆให้จนหมดสิ้นแล้วท่าน จึงแนะนำให้มาเรียนปริยัติธรรมที่วัดเจ้าเจ็ดกับพระอาจารย์จีนจากปากคำของชาวบ้านแถบวัดเจ้าเจ็ด และผู้ที่เคยไปเรียนกับพระอาจารย์จีนได้ให้ปากคำตรงกันว่าพระอาจารย์จีนเป็นคน โกรธร้ายเวลาโกรธร้ายแล้วยังไม่อยู่ปากว่ามือถึงดังนั้นเวลาสอนใครถ้าลูกศิษย์ทำไม่ถูกต้องตามใจที่สอนไปแล้วกลัวว่าจะไปทำร้ายลูกศิษย์เข้าท่าน จึงได้สร้างกรงใหญ่ขึ้นสำหรับขังตัวท่านเองเวลาสอนหนังสือ โดยให้ลูกศิษย์เป็นคนใส่กุญแจขังแล้วเก็บกุญแจไว้เวลาสอนหนังสือลูกศิษย์คนใดไม่ตั้งใจเรียนหรือตอบคำถามไม่ถูกต้องทำให้อาจารย์จีนท่านก็จะ โมโหโกรธทาเอามือจับลูกกรงเหล็กเขย่าจนลูกศิษย์ที่เรียนตกใจขวัญหนีดีฟอ แต่พอท่านคลายโทสะลงแล้วท่านก็กลายเป็นพระอาจารย์จีนรูปเดิม หลวงพ่อปานท่านมีความมานะพยายามเป็นที่ตั้งท่านต้องพายเรือมาเรียนหนังสือที่วัดเจ้าเจ็ดทุกวันเวลาพายเรือไปเรียนท่าน ก็จะท่องพระปาติโมกข์และบทเรียนที่อาจารย์สอนจนขึ้นใจพอเวลาเรียนอาจารย์ถามอะไรก็ตอบได้ถูกต้องเป็นที่พอใจแก่อาจารย์ยิ่ง ในที่สุดพระอาจารย์จีนก็สิ้นความรู้ที่ จะสอนให้ท่านท่านจึงหยุดเรียนและเตรียมตัวสำหรับที่จะหาสำนักเรียนใหม่หลวงพ่อปั้นวัดพิกุลโสกันตามคำบอกเล่าของพระภิกษุเลี่ยมว่าหลวงพ่อปานได้เรียนรู้วิชามาหลายอย่างเคยพิมพ์คาถาออกแจกด้วย เมื่อเห็นว่าพระอาจารย์จีนไม่มีความรู้ที่จะสอนได้อีกต่อไปท่าน จึงคิดเข้ามาเรียนที่กรุงเทพเพราะเป็นแหล่งรวมวิชาต่างๆท่าน จึงได้ไปเรียนให้โยมมารดาของท่านได้รับทราบว่าจะขอลาไปศึกษาต่อที่กรุงเทพ เพราะว่าที่นี่หาอาจารย์สอนไม่ได้อีกแล้ว โยมมารดาท่านเป็นห่วงว่าท่านเป็นบุตรคนเล็กที่มีอยู่นอกนั้นออกเรือนไปหมดแล้วอีกทั้งไม่มีญาติโยมทางกรุงเทพ จึงขอร้องไม่ให้ไปท่าน จึงลากลับวัดด้วยความเด็ดเดี่ยวท่านตัดสินใจนำจีวรแพรที่โยมมารดาถวายไว้นำไปขายได้เงิน80 บาทแล้วว่าตัดสินใจเข้ากรุงเทพ โดยไม่บอกให้โยมมารดารู้จะให้รู้ก็กลัวจะลงเรือไปแล้วจึงเข้าไปกราบนมัสการหลวงปู่คล้ายเจ้าอาวาสวัดบางนมโคสมัยนั้น ว่าจะไปเรียนหนังสือที่กรุงเทพหลวงปู่คล้ายจึงแนะนำให้ไปเรียนกับพระอาจารย์เจิญ สำนักวัดสเกต โดยมอบเงินช่วยเหลือไปอีกจำนวนหนึ่ง เพื่อเป็นทุนในการศึกษาเล่าเรียนตลอดเวลา ท่านจำพรรษาอยู่กับพระอาจารย์เจินท่านได้พยายามหาความรู้เพิ่มเติมในด้านคันธธุระ และวิปัสสนาธุระตลอดจนพระปริยัติธรรมเพิ่มเติม ซึ่งต่อมาเมื่อท่านกลับมาวัดบางนมโคปรากฏว่าท่านเป็นพระธรรมกถึกที่เทศนาได้ เพราะจับใจและดึงดูดศรัทธายิ่งนัก นอกจากวัดสะเกตแล้วท่านยังได้มาเรียนเพิ่มเติมที่วัดสังเวช และที่อื่นจนมีความรู้ทางด้านแพทย์แผนโบราณแตกฉานอีกด้วย จากข้อความในหนังสืออนุสรณ์ครบ 101 ปีหลวงพ่อปานเขียนไว้ว่าหลวงพ่อปานเคยเล่าให้ฟังว่า ระหว่างอยู่ที่วัดสะเกตนั้นอัดคัดมากบิณฑบาตบางครั้งก็พอฉันบางครั้งก็ไม่พอได้แต่ข้าวเปล่าๆจ้องเด็ดยอดกระถินมาจิ้มน้ำปลาน้ำพริกฉันแทบทุกวัน แต่ท่านก็อดทนด้วยรับการอบรมเป็นปฐมมาจากพระอุปัชฌาย์คือหลวงพ่อสุนวัดบางปลาหมอ ท่านว่าอยู่กรุงเทพ3 ปีได้ฉันกระยาสารเพียงครั้งเดียว โดยนางเฟืองคนกรุงเทพนำมาถวายได้รับนิมนต์ไปบางสกุลครั้งหนึ่งได้ปัจจัยมา1 สลึงเจ้าหน้าที่สังฆการีก็มาเก็บเอาไปเสียเลยไม่ได้ใช้เงินที่ติดตัวไปท่านก็ใช้จ่ายไปในการศึกษาจนเกือบหมดท่านเหลือไว้1 บาทเอาไว้ใช้เมื่อมีความจำเป็นสุดยอดเท่านั้น ด้วยความอดทนของท่านในปีสุดท้ายที่ท่านจะกลับวัดบางนมโคนั้นเองคืนหนึ่งท่านได้ยินเสียงคนเคาะหน้ากุฏิท่านเปิดออกไปก็เจอเทวดามาบอกหวยแล้วเขียนให้ดูแล้วย้ำว่าจำได้ไหมท่านก็ตอบว่าจำได้ท่านนอนคิดจนนอนไม่หลับพอรุ่งเช้าแทนที่ท่าจะน่าแทงหวยท่านกลับเห็นว่านั่นไม่ใช่กิจของสงฆ์ตามที่หลวงพ่อสุนได้อบรมไว้ท่านก็ไม่แทงปรากฏว่าวันนั้นหวยออกตรงตามที่เทวดาบอกถ้าท่านแทงหวยก็คงจะรวยหลาย ท่านอาจารย์แจงฆราวาสชาวสวรรคโลกจากบันทึกของท่านฤาษีลิงดำว่าท่านอาจารย์แจงเป็นฆราวาสสวรรคโลกได้เดินทางล่องลงมาทางใต้ถึงวัดบางนมโคมาเลื่อมใสในปฏิปทาของหลวงพ่อปาน จึงได้สอนให้รู้ถึงวิธีการปลุกเสกพระและวิธีสร้างพระตามตำรา ซึ่งเป็นของพระร่วงเจ้าได้รับการสืบทอดมาจากอาจารย์ซึ่งเขียนไว้ว่า ข้าพเจ้าได้รักษาตำราของพระอาจารย์ไว้แล้วก็ปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระอาจารย์ทุกอย่างวิชาต่างๆมีผลดีทุกประการถ้าบุคคลใดได้พบแล้วจะนำไปใช้ให้บูชาพระอาจารย์ของท่านแต่มิได้ระบุว่าเป็นใคร ท่านอาจารย์แจงได้นิมนต์หลวงปานไปในโบสถ์ตามลำพังเพื่อถ่ายทอดวิชา ซึ่งนอกจากวิชาการปลุกเสกพระและทำพระแล้วยังได้มหายันกรอบเพชร ซึ่งท่านก็ได้ใช้ยันกรอบเพชรนี้สงเคราะห์ผู้คนได้มากมาย หลวงพ่อเนียมวัดน้อย อำเภอบางปลาม้าสุพรรณบุรี จากหนังสือประวัติหลวงพ่อปานบันทึก โดยท่านฤาษีลิงดำเขียนไว้ว่า หลวงพ่อปานนิยมพระกรรมรกาหมายความว่าสิ่งที่ท่านต้องการที่สุดและปรารถนาที่สุดคือ พระกรรมฐาน เรื่องพระกรรมฐานนี้เป็นชีวิตจิตใจของหลวงพ่อปานจริงๆท่านเทิดทูนพระกรรมฐานมากทั้งที่ทรงสมาบัติอยู่แล้วความอิ่มความเบื่อความพอใจในพระกรรมฐานของท่านก็ไม่มีท่านก็มีความปรารถนาจะเรียนพระกรรมฐานให้มันดีกว่านั้น สมัยนั้นพระที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากเป็นพิเศษในสมัยนั้นนะสายอื่นฉันไม่ทราบก็มีหลวงพ่อเนียมวัดน้อย อำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีสมัยนั้นเรือยนต์มันก็ไม่มีท่าจะไปก็ต้องไปเรือแจวท่าไปเรือ แต่ทว่าทางเดินสะดวกกว่าเดินลัดทุ่งลัดนลัดป่าไปป่าก็เป็นป่าพงส่วนใหญ่ท่านก็ใช้วิธีธุดงค์สมัยนั้นวิธีธุดงค์เป็นวิธีที่สะดวกที่สุด เรียกว่าใกล้ค่ำที่ไหนปักกลดที่นั่นชาวบ้านเขาเลี้ยงตอนเช้าฉันอิ่มแล้วก็ไปกันพระธุดงค์ฉันเวลาเดียว ท่านบอกว่าเวลาที่ถึงวัดน้อยเขาร่ำลือกันว่าหลวงพ่อเนียมนี่เก่งมากท่านก็เข้าไปหาหลวงพ่อเนียมเข้าไปหานะไม่รู้จักหลวงพ่อเนียมหรอก ความจริงท่านก็คิดว่าหลวงพ่อเนียมท่านจะเป็นเหมือนหลวงพ่อองค์อื่นๆที่ท่านมีชื่อเสียงมากนุ่งสบงจีวรเป็นปริมณฑลแล้วก็มักจะนั่งเฉยๆดีไม่ดีหลับตาปีก็หลับขยิบขยิบเรียกว่าหลับไม่สนิทละ คือแกล้งหลับตาทำเคร่งที่นี้เวลาหลวงพ่อปานไปหาหลวงพ่อเนียมก็ไปโดนดีเข้าไปแล้วเจอหลวงพ่อเนียมที่ไหนความจริงหลวงพ่อเนียมก็เดินคว้างๆอยู่กลางวัดนั่นแหละมีผ้าอาบน้ำหนึ่ง ผืน ที่ชาวบ้านเขาเรียกว่าผ้าอาบน้ำฝนสีเหลืองผ้าอีกผืนแบบเดียวกันคล้องคอเดินไปรอบวัด หลวงพ่อปานก็บอกว่าเมื่อท่านเห็นนะก็ไม่รู้หลวงพ่อเนียมเห็นพระแก่ๆผอมๆนุ่งผ้าลอยชายผืนหนึ่งเข้าไปถึงก็กราบหลวงพ่อปานบอกว่าเกล้ากระผมมาจากเมืองกรุงเก่าขอรับกระผมจะมานมัสการหลวงพ่อขอเรียนพระกรรมฐาน หลวงพ่อปานตรงเข้าไปกราบครั้งแล้วก็นั่งมองท่านก็นั่งมองยิ้มยิ้มแล้วท่านก็ถามว่าแปลกใจหรือคุณหลวงพ่อปานก็ยกมือนมัสการบอกว่าแปลกใจขอรับหลวงพ่อรูปร่างไม่เหมือนตอนกลางวัน ท่านก็บอกว่ารูปร่างนะคุณมันเป็นอนัตตาหาความเที่ยงแท้ ไม่ได้มันจะอ้วนเราก็ห้ามไม่ได้มันไม่มีอะไรห้ามได้เลยนี่คุณพระพุทธเจ้าท่านกล่าวว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกล้วนอนิจจังเห็นไหมไปเจอตัวอนิจจังเข้าแล้วสิ หลวงพ่อปานบอกว่าตอนนี้ล่ะเริ่มสอนกรรมฐานอธิบายไพเราะจับใจฟังง่ายจริงๆพูดได้ซึ้งใจทุกอย่างเวลาท่านพูดคล้ายๆว่าจะบรรลุพระอรหัตผลไปพร้อมๆท่านสอนได้ดีมากพอสอนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็บอกให้ไปพักที่กุฏิอีกหลังหนึ่ง ซึ่งอยู่ใกล้กับกุฏิของท่านแล้วเวลาทำกรรมฐานกลางคืนหลวงพ่อปานวางอารมณ์ผิดท่านจะร้องบอกไปทันทีบอกคุณปานเอ้ยคุณปานนั่นคุณวางอารมณ์ผิดแล้วตั้งอารมณ์เสียใหม่มันถึงจะใช้ได้นี่หลวงพ่อปานบอกว่าท่านมีเจโตปริยานแจ่มใสมากท่านเรียนพระกรรมฐานอยู่กับหลวงพ่อเนียม3 เดือน แล้วจึงกลับก่อนหลวงพ่อปานจะกลับหลวงพ่อเนียมก็บอกว่าถ้าข้าตายนะหลวงพ่อโหน่งวัดคลองมะดันเขาแทนข้าได้ถ้ามีอะไรสงสัยก็ไปถามหลวงพ่อโหน่งวัดคลองมะดัน หลวงพ่อปานได้เรียนคาถาพระปัจเจกพุทธเจ้าเมื่อช่วงตอนปลายของชีวิตคาถาพระปัจเจกพุทธเจ้านี้ท่านไปเรียนกับครูพึ่งที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ตอนนั้นครูพึ่งเป็นฆราวาสอายุ 99 ปีเพราะได้ข่าวว่าครูพึ่งเป็นคนพิเศษเวลาขอทานมาขอให้คนละ1 บาทสมัยนั้นเงิน1 บาทมีค่ามากเงิน100 บาท200 บาท สามารถสร้างบ้านได้2 หลังมีครัวได้1 หลังเวลาทำบุญแก จะช่วยรายละ100 บาทไม่ใช่เงินเล็กน้อยเมื่อทราบข่าวหลวงพ่อ จึงไปขอเรียนกับแกคาถาปัจเจกพุทธเจ้านี้เรียกว่าคาถาแก้จนท่านได้เรียนมาและพิมพ์แจกเป็นทานแก่สาธุชนนำไปปฏิบัติ และมีผลดีจบสืบทอดกันมาจนทุกวันนี้ กลับมาตุภูมิ หลังจากที่หลวงพ่อปานได้เสร็จสิ้นการเรียนจากกรุงเทพแล้วท่านก็หวนคิดถึงโยมมารดาที่ท่านจากมาถึง3 ปี จึงเดินทางกลับวัดบางนมโค พร้อมกับความรู้ที่ได้รับมา ท่านได้ระลึกถึงว่าการเล่าเรียนของท่านลำบากมาก จึงอยากจะจัดสอนหนังสือแก่พระภิกษุสามเณรและบุตรธิดาชาวบางนมโค ให้มีความรู้จึงนิมนต์พระภิกษุเกี้ยวที่อยู่สำนักเดียวกับท่านมาด้วยเพื่อจัดสอนหนังสือเมื่อมาถึงแล้วท่านก็นำมากราบนมัสการหลวงปู่คล้าย และได้ไปหาโยมมารดาให้ได้ชมบุญอุปนิสัยและปฏิปทาของหลวงพ่อปาน จากปากคำของผู้ทราบเคยอยู่ใกล้ชิดกับท่าน และเรื่องเล่าสืบต่อกันมาพอ จะอนุมานได้ดังนี้จากบันทึกของท่านหลวงพ่อฤาษีลิงดำบันทึกไว้ว่า หลวงพ่อปานท่านมีลักษณะของชายชาตรีที่มีผิวพรรณขาวละเอียดลักษณะสมส่วนเสียง ดังกังวานไพเราะมีใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส ชวนให้ศรัทธาประสาทะเป็นอย่างยิ่งดวงตาบ่งบอกถึงความเมตตาปราณีในสัตว์ โลก ทั้งหลายต้อนรับผู้คนที่มาหาไม่เลือกเศรษฐีผู้ดีไพร่ใครไปก็ไต่ถามว่ากันว่าถ้าหลวงพ่อพูดจากับผู้ใดแล้วนั้นมักจะจับจิตจับใจที่ใจชั่วมัวเมามาก็กลับตัวแม้ แต่ผู้นับถือคริสตศาสนาก็ยังหันมานับถือพระพุทธศาสนา ตลอดเวลาท่านจะไม่แสดงทีท่าว่าเหน็ดเหนื่อยหรือทำให้ผู้ที่มาหาเสื่อมศรัทธาเลยวันหนึ่งหนึ่ง จะมีคนมาหาท่านเพื่อขอความช่วยเหลือนับเป็นจำนวนร้อยร้อยคนไหนจะให้รดน้ำมนต์ไหนจะต้องพ่นไหนจะขอยาไหนจะมาปรึกษาถึงเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจบางคนก็เรียกว่าหลวงพ่อบางคนเรียกว่าหลวงปู่บ้างเป็นเราเราท่านท่านน่ากลัวจะนั่งไม่ทน เพราะตั้งแต่เพลจนกระทั่งถึงเวลาประมาณ4 หรือ 5 ทุ่มนั่นและท่านถึงจะพักผ่อน และเป็นอย่างนี้อยู่ประจำทุกวันจนกระทั่งท่านมรณภาพ ท่านไม่ยินดียินร้ายในทางโลกธรรม แต่ประการใดคงปฏิบัติธรรมเหมือนพระแก่ๆรูปหนึ่งที่ไม่ต้องการยศบรรดาศักดิ์หรือชื่อเสียงดีเด่นแต่อย่างใดท่านคงหวังแต่ทำหน้าที่ให้ความสุขสบายแก่พระสงฆ์ และชาวบ้านทั่วไปตามกำลังความสามารถเท่านั้น หลวงพ่อปาน โสนนฺโทท่านมรณภาพลงเมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม พุทธศักราช 2481 สิริอายุ 63 ปีพรรษา 43 คำสอนสุดท้ายของ หลวงพ่อปาน ท่านบอกว่าลูกทุกคนเมื่อพ่อตายไปแล้วจงอย่าทิ้ง กรรมฐานที่พ่อให้ไว้เป็นกรรมฐานของ องค์สมเด็จพระ สัมมาสัมพุทธเจ้าอย่าถือว่าเป็นของพ่อต้องถือว่าเป็น ของพระพุทธเจ้า ฆราวาสทุกคนอย่าทิ้งคาถาพระปัจเจก พุทธเจ้า และคาถาเงินล้านแล้วจะเอาตัวรอดได้แต่ถ้าใครไม่ปฏิบัติจะเอาตัวไม่รอดแล้วจะมาโทษพ่อไม่ได้ เพราะสมบัติส่วนใหญ่พ่อให้ไว้หมดแล้วคือมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติพรหมสมบัตินิพพานสมบัติพ่อให้หมดแล้วลูกทุกคนจงพยายามรักษาไว้ให้ดี ขอขอบคุณข้อมูลจากตำนานเล่าขานพระผู้ทรงฌานอภิญญาครูบาอาจารย์ผู้เรืองวิชาอาคม ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานจะได้มีกำลังใจสร้างสรรค์เรื่องราวย้อนอดีตปาฏิหาริย์มาให้รับฟังขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง และรับชมร่วมอนุโมทนาบุญและอุทิศบุญกุศล เพื่อครูบาอาจารย์ขอให้ทุกท่านจงมีสุขภาพร่างกายการงานการเงิน แด่ท่านผู้ฟังทุกท่านผลบุญกุศล เป็นปัจจัยผลบุญต่อไปเบื้องหน้าสาธุ